วันนี้โลกแห่งเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้ก้าวไกลอย่างไม่หยุดยั้ง นานาประเทศทั่วโลกต่างพัฒนาขีดความสามารถในการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามยุคดิจิทัลจนทะลุข้อจำกัดเดิมๆได้อย่างน่าทึ่ง ขณะเดียวกันอุตสาหกรรมป้องกันประเทศก็ได้เติบโตจนกลายเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจในหลายมุมของโลก สำหรับประเทศไทยเราไม่เคยคิดที่จะหยุดแค่ตรงนี้ เพราะเมื่อโลกหมุนสทป.เราต้องก้าวให้ทัน สทป.หรือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2552 ตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศองค์การมหาชนพุทธศักราช 2551 มีวัตถุประสงค์หลักในการวิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์เทคโนโลยีป้องกันประเทศดำเนินการสร้างต้นแบบแต่ยังไม่สามารถต่อยอดไปสู่ภาคอุตสาหกรรมได้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการพึ่งพาตนเองลดภาระงบประมาณในการนำเข้าโดยมีเป้าหมายเพื่อให้มีการวิจัยพัฒนาสำหรับการผลิตใช้ในราชการและการส่งออกในเชิงพาณิชย์เพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศสทป.จึงปรับปรุงโครงสร้างและดำเนินการแก้ไขพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเป็นพระราชบัญญัติเทคโนโลยีป้องกันประเทศพุทธศักราช 2562 เปลี่ยนชื่อจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศองค์การมหาชนเป็นสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศชื่อย่อสทป.เพื่อยกระดับจากฐานะเดิมให้มีสถานะเป็นหน่วยงานของรัฐที่สามารถสนับสนุนกระทรวงกลาโหมในการดำเนินกิจการด้านการวิจัยพัฒนาและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเพื่อความมั่นคงรวมถึงต่อยอดผลการวิจัยและพัฒนาไปจนถึงขั้นการผลิตและจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ วิสัยทัศน์ของเราคือเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศในภูมิภาคตอบสนองความต้องการของกองทัพไทยและพันธมิตรอาเซียนมีพันธกิจ 5 ข้อดังต่อไปนี้ 1. ศึกษา ค้นคว้า วิจัย และพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องหรือต่อเนื่องเพื่อนำไปสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ 2. ส่งเสริมและสนับสนุนกิจการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหม หน่วยงานอื่นของรัฐและภาคเอกชน 3. ส่งเสริมและสนับสนุนการฝึกอบรม การค้นคว้าวิจัย การเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการ และการพัฒนาบุคลากร ด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ 4. ประสานความร่วมมือด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ กับหน่วยงานของรัฐ สถาบันการศึกษา และภาคเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ 5. เป็นศูนย์ข้อมูลความรู้ด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้แก่กระทรวงกลาโหมและหน่วยงานของรัฐเพื่อใช้ในการกำหนดนโยบายและแผนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศ แผนปฏิบัติการด้านพัฒนาศักยภาพการป้องกันประเทศของสทป.จากนี้ไปจนถึงปี 2580 โดยจัดทำร่างแผนปฏิบัติการอันมียุทธศาสตร์ 4 ประเด็นดังนี้ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 1 การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมสู่ประชาสังคม ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาองค์กรเพื่อความยั่งยืน ผลงานสำคัญที่ผ่านมาของสทป.ได้ดำเนินโครงการวิจัยขนาดใหญ่ด้านยุทโธปกรณ์ที่ต้องใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีชั้นสูงและพัฒนาองค์ความรู้ที่มีอยู่ไปสู่การวิจัยในระดับที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นโดยร่วมกับหน่วยงานวิจัยต่างๆสถาบันการศึกษาภาคเอกชนและภาคอุตสาหกรรมศึกษาและรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากผู้ผลิตยุทโธปกรณ์และพัฒนาต้นแบบตามความต้องการของเหล่าทัพมีการส่งมอบผลงานที่สำคัญตามเทคโนโลยีดังนี้ 1. เทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ 2. เทคโนโลยียานรบและระบบอาวุธ 3. เทคโนโลยีการจำลองยุทธและการฝึกเสมือนจริง 4. เทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารทางการทหาร 5. เทคโนโลยีจรวดและอาวุธนำวิถี วันนี้รัฐบาลมีนโยบายสนับสนุน S-Curve ที่ 11 หรืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษกำหนดให้มีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษที่ 11 ในคณะกรรมการนโยบายเทคโนโลยีป้องกันประเทศเพื่อเป็นนกลไกหลักของสทป.ในการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวให้เป็นรูปธรรมตลอดจนกำหนดแผนการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษที่ 11 เพื่อการส่งเสริมการร่วมทุนกับหน่วยงานต่างๆได้แก่การเตรียมการจัดตั้งเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเพื่อรองรับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ การเตรียมการร่วมลงทุนจัดตั้งโรงงานซ่อมสร้างยุทโธปกรณ์ทางทหารร่วมกับมิตรประเทศและการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในปี 2561 เช่นการร่วมกับศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารในการสร้างความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหมกับมิตรประเทศการเตรียมการร่วมกับภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศและต่างประเทศในการร่วมวิจัยและพัฒนาตลอดจนการผลิตและจำหน่ายอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กและการเตรียมการร่วมดำเนินการเพื่อผลิตและจำหน่ายยานเกราะล้อยาง 8x8 เตรียมการวิจัยและพัฒนาเพื่อให้เกิดเทคโนโลยี 2 ทาง Dual Use Technology สนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเพื่อใช้ประโยชน์ทางการทหารและความมั่นคงต่อยอดไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆโดยเฉพาะอุตสาหกรรมหลักที่เป็น S-Curve ที่รัฐบาลส่งเสริมอยู่แล้ว
หลายคนอาจจะคิดว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ มันเป็นความท้าทายของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศครับ เราจะพิสูจน์ว่าถ้าเราไม่หยุดคิดและลงมือทำอย่างจริงจัง ทุกอย่างต้องเป็นไปได้
เพราะความมั่นคงและความมั่งคั่งของประเทศไทย คือเป้าหมายสำคัญของสทป.เราจะไม่หยุดที่จะคิดค้นและพัฒนาเพื่อนำความสำเร็จในทุกด้านมาสู่คนไทยและประเทศไทย